อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียง integrated amp นะครับของ HARMAN KARDON นะครับ เป็นรุ่น HK หกหกศูนย์ นะครับผมเนี่ยนะ นี่นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ นี่มีรีโมทด้วยนะฮะ อ่ามีลดเสียงเพิ่มเสียงครับ ลำโพงที่ใช้ลองเป็น เอ ซี จี มีอ่า Monitor แอล ซี ดี คู่นี้นะครับผมตัวนี้นะ อ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับนี่นะฮะ อ่านี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ อันนี้ volume นะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ อันนี้ balance ซ้ายขวาครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ treble ครับ เสียงแหลม เอามากเอาน้อยลูกค้าปรับได้เลย อันนี้เบสครับ เนี่ยนะ อันนี้ selector ครับผมนี่นะฮะ ตอนนี้ต่อช่อง ซี ดี นะครับผมใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ speaker ครับ ตอนนี้ต่อช่อง speaker หนึ่งนะครับ speaker สองใช้งานได้ปกติปกตินะครับผม เดี๋ยวจะมาลองคลิปหน้านะฮะ speaker สองนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวดูรีโมทนะครับ รีโมทก็ลดเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยนะฮะ อ่า นี่นะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยน input ได้นะครับผม นี่นะครับ เปลี่ยน input นะฮะ นี่นะครับ มีหลายช่องเทปหนึ่งเทปสอง นะฮะ อ่านี้เราตองต่อตองช่องซีดีอยู่นะครับ อ่า ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องก็ปิดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดเครื่องนะฮะ ใช้งานได้หมดนะครับ อ่า เดี๋ยวรอ delay ต้องรอสักพักหนึ่งครับ เปิดเครื่อง จากรีโมทนะฮะ นี่ครับ อ่า มาแล้วครับ สภาพสวยเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะ นะฮะ ทุก input นะฮะ ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ speaker ใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ด้านหลัง อ่า โอเคครับผม สวยมากๆเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ